เราคงจะหนีไม่พ้นการสัมภาษณ์งานที่จะต้องโดนถามว่า เปลี่ยนงานใหม่แบบนี้เพราะอยากจะอัพเงินเดือนใช่ไหมคะ ช่วงต้นปีแบบนี้พี่เอ๋เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังมองหางานใหม่หรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ แน่นอนว่าเราคงจะหนีไม่พ้นการสัมภาษณ์งานที่จะต้องโดนถามว่า เปลี่ยนงานใหม่แบบนี้เพราะอยากจะอัพเงินเดือนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หนูอยากจะอัพเงินเดือน แต่ตอบไปแบบนี้เนี่ยมันก็มัน มันไม่จึ้งมันไม่เก๋นึกออกไหมแต่ถ้าใครดูช่องพี่เอ๋มายาวนานเนี่ยจะรู้ว่า คือไม่แนะนำให้ตอบแบบตรงๆ เราจะต้องมีกลยุทธ์มีกลวิธีในการตอบ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวพี่เอ๋จะมาแนะนำนะคะว่าถ้าเจอคำถามนั้นเนี่ยต้องตอบยังไง เหตุผลที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตในสายงานของเราค่ะ อธิบายไปสิว่าการการเปลี่ยนงานใหม่ในครั้งนี้เนี่ยเราอยากที่จะเติบโตในสายงานของเรา ปัจจุบันเนี้ยทำงานเป็นพนักงานแบบการตลาดใช่ไหม แล้วเราก็อยากที่จะแบบอัพ ตำแหน่งขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าเราอยากที่จะเรียนรู้มากขึ้นในในสาขาการตลาด เพราะว่าการตลาดเดิมที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะได้ทำแค่งาน หนึ่ง สอง แต่ว่าในตำแหน่งงานใหม่ที่ไปสมัครเนี่ยมันได้ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นปะมันก็ challenge มากขึ้น ต่อมาเหตุผลที่สองก็คือการเปลี่ยนอุตสาหกรรมค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะไอพนักงานการตลาดคนเดิมเมื่อกี้แหละ อาจจะทำอยู่แบบตลาดอีคอมเมิร์ซทีนี้เราอาจจะอยากไปลองทำตลาด retail บ้าง หาอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ก็บอกเขาไปว่าความแตกต่างมันคืออะไร เหตุผลที่สามก็คือการเปลี่ยนสายงานค่ะ เชื่อว่าคงมีหลายๆคนนะที่อยากจะลองแบบทำอะไรใหม่ๆดูใช่ไหมทำแบบเดิมมาก็นานแล้วหลายปีแล้ว อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง ก็บอกเขาไปค่ะว่าสิ่งที่เราจะต้องเน้นเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยมาสนใจในอุตสาหกรรมนี้ มาสนใจในสายงานนี้เนี่ยได้ยังไงนะคะ เหตุผลที่ทำให้เรามี passion เนี่ยเล่าเขาไปบอกเขาไปค่ะ ซึ่งพี่เอ๋จะให้เทคนิคในการเล่าเรื่องนะคะ เทคนิคนั้นเนี่ยก็ชื่อว่า STAR นั่นเอง ย่อมาจาก situation task action แล้วก็ result ค่ะ เวลาที่เราเล่าเรื่องเนี่ยนะคะ คือเราควรที่จะเล่าเรื่องให้มันแบบเป็นลำดับใจความ คนฟังเนี่ยเขาก็จะได้ฟังรู้เรื่องด้วย แล้วเราก็จะได้เล่าองค์ประกอบให้มันครบด้วยนะคะ เริ่มต้นจากเหตุการณ์ก่อนนะคะว่า เออ เหตุการณ์มันคืออะไร ทำไมเราถึงได้มาเปลี่ยนสายงาน หรือว่ามาสนใจงานตำแหน่งนี้ task นะคะ สิ่งที่เราทำคืออะไร หลังจากที่เรารู้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายงาน เราก็เลยมาหางาน หรือว่าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราอยากจะเปลี่ยนอุตสาหกรรม แล้วก็มาสนใจอันนี้ได้ยังไง action ก็คือมาสมัครที่นี่ได้ยังไง สนใจในอะไร result ก็คือเนี่ยแหละ เหตุผลลัพธ์เนาะที่เราอยากจะให้กับที่เนี่ยมันคืออะไร ได้เทคนิคแล้วอย่าลืมเอาไปทำตามกันด้วยนะจ๊ะ